เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน ผมเอง LEELAB คลิปวิดีโอนี้เราจะมากล่าวกันถึงเหล่าเทพเจ้าตั้งห้าตน ที่คอยดูแลระบบของดาวเคราะห์ดวงนี้กันครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
今最高速度で闇をかけろ。一度しかない人生さ。まっすぐに走り続けて心にから。
เหล่า God หรือเทพเจ้า เป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลังอย่างมหาศาล ซึ่งพวกเขาแต่ละคนจะมีเวทมนต์ที่เฉพาะตัว และเป็นตัวตนที่ไม่ได้ถูกผูกมัดโดยระบบ หรือก็คือมีพลังเกินกว่าที่ระบบจะวัดค่าออกมาได้แล้วนั่นเอง ซึ่งหน้าที่ของเหล่าเทพเจ้าโดยส่วนใหญ่ก็คือ การดูแลระบบของดาวต่างๆ ซึ่งเราเรียกเทพเจ้าอีกชื่อหนึ่งว่าแอดมินหรือผู้ดูแลระบบนั่นเองครับ ในปัจจุบันเทพเจ้าที่ปรากฏตัวออกมานั้นมีอยู่ด้วยกันห้าคนหลักๆด้วยกัน มากันที่เทพเจ้าตนแรก เทพเจ้าดี เป็นเทพเจ้าที่ปรากฏตัวออกมาในตอนแรกของเรื่อง โดยใช้นามแฝงว่าวัคบะ เธอปลอมตัวมายังโลกเพื่อมาเล่นเกมที่ญี่ปุ่น และในวันหนึ่ง ในขณะที่เทพดีกำลังนั่งเรียนอยู่ในห้องเรียน มันก็ได้มีพลังเวทระเบิดพุ่งลงมากลางห้อง ซึ่งไอ้ระเบิดดังกล่าว มันเป็นพลังของผู้กล้ากับจอมมารรุ่นก่อน ที่ส่งข้ามมิติมา เพื่อที่จะจัดการกับเทพเจ้าดี แต่สุดท้ายครับดีก็ไม่ตาย คนในห้องตายแทน ดีเลยต้องแสดงความรับผิดชอบ โดยการรวบรวมดวงวิญญาณของเหล่านักเรียน และส่งไปเกิดมาในต่างโลก ซึ่งก็มีการเปิดเผยภายหลังอีกว่า ตัวเทพเจ้าดีนี่แหละ ที่เป็นคนคิดระบบและสร้างมันขึ้นมา มันเป็นเวทมนต์ระดับดาวเคราะห์ที่ซับซ้อนออกมากๆมีรูปแบบคล้ายคลึงกับเกมของดาวโลกนั่นเองครับ คนที่ขอให้เทพดีสร้างระบบนี้ขึ้นมาก็คือกิลเลียดิโทเดียสครับหนึ่งในเทพเจ้าผู้ดูแลระบบ กิลเลียอยากให้สิ่งมีชีวิตของดาวแห่งนี้ มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และก็เพื่อฟื้นฟูพลังของดาวด้วย และจะได้ดีสร้างระบบให้ครับ เธอก็ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับระบบดังกล่าวอีกเลย ก็คือปล่อยผู้ดูแลของดาวนั้นจัดการกันเอง ส่วนตัวดีก็มานั่งเล่นเกมชิวๆครับ จะแวะมาดูก็ต่อเมื่อน้องมุมกำลังทำเรื่องสนุกๆอยู่แค่นั้น ตัวของดีในช่วงแรกครับไม่ได้มีการเปิดเผยหน้าตาจริงๆของตัวเองออกมา เวลาเทพเจ้าดีจะคุยกับน้อยมุมเนี่ย เธอก็จะส่งมือถือลงมาแล้วคุยผ่านมือถือดังกล่าวครับ แต่ในนิยายเล่มหลังๆเนี่ยก็มีการเปิดเผยหน้าตาของเทพเจ้าดีออกมาแล้วเรื่อยๆ เทพเจ้าดียังเป็นคนที่มอบ skill โกงๆให้กับน้อยมุมอยู่ห่างๆ และก็คอยดูทุกการผจญภัยของน้องอยู่ และในบางเหตุการณ์ที่มันวิกฤตจริงๆ ตัวเทพเจ้าดีก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยด้วย แม้ดีจะเรียกแทนตัวเองว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความชั่วร้าย แต่นั่นอาจจะเกิดจากนิสัยส่วนตัวของตัวเธอเอง ที่เห็นเรื่องต่างๆเป็นแค่ความบันเทิงเท่านั้น เทพเจ้าดียังถือเป็นเทพเจ้าที่แข็งแกร่งสุดๆ แม้แต่ในหมู่เทพเจ้าด้วยกันเองยังต้องเกรงกลัว เทพเจ้าตนที่สองกิลเลียดิโทเดียส หรือถ้าจะเรียกตามน้อยมุมก็กิลลิกิลลิกิลเลียครับเขาคือเผ่าพันธุ์มังกรที่แท้จริง ที่เหลืออยู่เพียงแค่เขาคนเดียวในดาวดวงนี้แล้ว เพราะมังกรที่แท้จริงตัวอื่นๆเนี่ยออกไปดาวดวงอื่นกันหมดแล้วครับ ซึ่งตัวของกิลเลียเองก็อยากที่จะออกไปจากดาวดวงนี้เช่นกัน แต่เขานั้นมีคนที่ต้องช่วยให้ได้อยู่ นั่นคือเทพธิดาซาริเอล ซาริเอลครับเป็นหนึ่งในเทพเจ้าเหมือนกัน และก็เป็นแม่เลี้ยงของจอมมารอาริเอลอีกด้วย ซึ่งกิลเลียนั้นก็แอบชอบซาริเอลอยู่ กิลเลียยังเป็นหนึ่งในแม่ทัพที่นำทัพโดยจอมมารซึ่งแน่นอนครับว่าจอมมารอาริเอลกับกิลเลียเนี่ยเป็นสหายเก่าแก่กัน หน้าที่ของกิลเลียโดยส่วนใหญ่ครับก็จะคล้ายคลึงกับตำรวจที่คอยดูแลความสงบเรียบร้อยของดาวและก็สิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์อื่นๆโดยเฉพาะเผ่ามังกรและก็พวกเด็กกิลเลียยังรับรู้ถึงการมีตัวตนของผู้กลับชาติมาเกิดเขายังทำตามคำสั่งของเทพเจ้าดีโดยการที่จะไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับพวกผู้กลับชาติมาเกิดแต่ก็มีแอบลักไก่โดยการช่วยเหลืออาริเอลจัดการกับน้องแมงมุมกิลเลียยังเป็นอีกหนึ่งคนที่มักจะเคลื่อนไหวตามเจตนารมณ์ของตนเองคืออยากจะทำอะไรก็ทำอยากช่วยใครก็ช่วยใครขอให้ช่วยก็ช่วยตามสิ่งที่ซาริเอลเคยได้ทำเอาไว้ให้เขาได้เห็นนั่นเองครับเทพเจ้าตนที่สามชิราโอริหรือชิโร่ซึ่งตัวของชิโร่ก็คือน้องแมงมุมนั่นเองครับชิโร่ครับเป็นแมงมุมจากโลกมนุษย์ที่อาศัยอยู่ในห้องเรียนที่โดนระเบิดเธอเลยถูกส่งมาเกิดใหม่ในต่างโลกโดยเทพเจ้าดี เทพดีได้ยัดความทรงจำของวาคาบะให้น้องไปและชิโร่ก็ได้เกิดใหม่เป็นแมงมุมในต่างโลกซึ่งการเกิดใหม่เป็นอสูรอะไรแบบนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับคลื่นจิตวิญญาณครับว่าตรงกับสิ่งมีชีวิตไหนในต่างโลกนั่นทำให้ผู้กลับชาติมาเกิดส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเกิดเป็นมนุษย์มีไม่กี่คนครับที่จะเกิดเป็นอสูร ด้วยความทรงจำของวาคาบะที่มีทั้งข้อมูลเกมต่างๆมากมายทำให้น้องแมงมุมปรับตัวเข้ากับต่างโลกได้อย่างรวดเร็ว อีกทั้งยังได้รับเส้นสายจากเทพเจ้าดีในเรื่องต่างๆทำให้ตัวของน้องแมงมุมนั้นวิวัฒนาการมาถึงขั้นสุดท้ายของสายพันธุ์ทาราเทคหรือสายพันธุ์แมงมุมเป็นร่างอารักเน่ครึ่งคนครึ่งแมงมุมนั่นเองครับ น้องแมงมุมยังก้าวข้ามสายพันธุ์นี้ไปได้อีกโดยการก้าวไปถึงระดับของเทพเจ้าด้วยการกินระเบิดที่สามารถทำลายทั้งทวีปลงได้สิ่งนี้ได้ทำให้น้องแมงมุมได้รับพลังงานอย่างมหาศาลซึ่งเกินกว่าที่ระบบจะวัดค่าออกมาได้เธอได้รับการช่วยเหลือโดยเทพเจ้าดีและได้วิวัฒนาการเข้าสู่ร่างเทพอย่างปลอดภัย ดีได้ตั้งชื่อให้น้องแมงมุมว่าชิราโอริส่วนจอมมารจะเรียกน้องว่าชิโร่ชิโร่ยังเป็นหนึ่งในแม่ทัพที่นำทัพโดยจอมมารอาริเอลหน้าที่ของชิโร่ก็คือการช่วยเหลือดาวดวงนี้เอาไว้นั่นเองครับเทพเจ้าตนที่สี่ซาริเอลซาริเอลเป็นเผ่าเซเรฟซึ่งเป็นวิวัฒนาการขั้นสูงสุดของเผ่าพันธุ์เองเจลหรือนางฟ้าหรือทูตสวรรค์ ในฉบับแปลไทยจะแปลว่าเทพธิดาซาริเอลซาริเอลเป็นเทพเจ้าหลักที่คอยดูแลดาวดวงนี้เธอคือเทพธิดาเพียงตนเดียวในดาวแห่งนี้หน้าที่หลักของเธอจริงๆก็คือการขับไล่เหล่าเทพเจ้าและคอยปกป้องสิ่งมีชีวิตในดาวดวงนี้ไว้ ซาริเอลยังเป็นแม่เลี้ยงของจอมมารอาริเอลอีกด้วยซาริเอลได้ออกเดินทางช่วยเหลือเหล่ามนุษย์ด้วยกำลังของตนเองโดยไม่พึ่งพาเวทมนต์เลยอันนี้ก็เพื่อความปลอดภัยของพวกมนุษย์เองเพราะซาริเอลเคยช่วยเหลือมนุษย์ที่เป็นโรคร้ายด้วยเวทมนต์ โดนพวกมนุษย์ด้วยกันเองจับเผาเพราะคิดว่าเป็นแม่มด ซาริเอลเลยเลิกใช้เวทมนต์และใช้ความรู้ใช้วิธีรักษาแบบปกติโดยกำลังของตนเองแทนจากการที่ซาริเอลช่วยเหลือผู้คนอย่างต่อเนื่องผู้คนมากมายล้วนได้ยกย่องในตัวเธอจนพวกมนุษย์ได้สร้างเมืองเมืองหนึ่งขึ้นมาเพื่อเป็นเกียรติแก่ซาริเอลนั่นคือเมืองซาริเอลลา ซึ่งก็เป็นเมืองที่ผู้คนมากมายพากันมาบูชาน้องแมงมุมนั่นเองครับ แต่แล้วครับในเหตุการณ์ที่ประเทศต่างๆ เริ่มใช้พลังงาน เอ็ม เอ ซึ่งเป็นพลังงานของดาวซาเรลก็ได้เตือนว่ามันเป็นพลังงานสำคัญของดาวดวงนี้ ได้โปรดหยุดใช้มันด้วยเถอะ แน่นอนครับไม่มีใครฟังเลยสักคน จนกระทั่งในเหตุการณ์สงครามที่มังกรปะทะกับมนุษย์ ในสงครามครั้งนั้น ดาวดวงนี้ได้สูญเสียพลังงาน เอ็ม เอ ไปจำนวนมาก ถ้าพลังงาน เอ็ม เอ หมด ดาวดวงนี้ก็จะแตก ซาเรียลเลยพยายามที่จะปกป้องดาวดวงนี้ ด้วยการสละชีวิตของตัวเอง เป็นพลังงานทดแทนให้กับดาว โดยเปรียบเสมือนแบตเตอรี่ที่คอยพลังงาน เพื่อให้ดาวดวงนี้สามารถคงอยู่ต่อไปได้ ซึ่งในปัจจุบันครับตัวของซาเรียลเนี่ยก็ใกล้จะตายเต็มทีแล้วครับ เนื่องจากพลังงานของเธอถูกใช้งานอย่างต่อเนื่องเป็นเวลาหลายปีแล้วนั่นเองครับ เทพเจ้าตนที่ห้าเมโดหรือเมอิโด เธอเป็นหนึ่งในเทพเจ้าที่แข็งแกร่งที่สุดในเรื่องนี้ เมโดมักที่จะใส่ชุด maid อยู่เสมอ เธอคอยลากเทพดีให้ไปทำงานต่างๆ แม้เมโดจะใส่ชุด maid แต่เธอก็ไม่ใช่ maid รับใช้ของเทพดีแต่อย่างใด ตำแหน่งของเมโดก็คือเทพเจ้าระดับสูงที่อยู่ในระดับเดียวกับเทพเจ้าดี ในแง่ของพลังการต่อสู้ล้วนๆ เรียกว่าเมโดนั้นแข็งแกร่งกว่าเทพดีมากๆ แต่ด้วยความที่เก่งแต่ในเรื่องการต่อสู้เพียงอย่างเดียว ความสามารถด้านอื่นจึงอ่อนแอ ซึ่งด้วยความสามารถด้านการต่อสู้ที่สูงมากของเมโด เหล่า Angel ที่ทำหน้าที่ขับไล่เทพเจ้า จึงเหลือน้อยมากในปัจจุบัน เพราะตัวของเมโดนี่แหละครับที่เป็นคนจัดการ ลักษณะภายนอกของเธอดูงดงามเหมือนสาวญี่ปุ่น ซึ่งชิโร่ก็เคยพบเจอกับเมโดมาแล้วเช่นกันครับ เอาละครับสำหรับเนื้อหาในคลิปนี้คงจะเป็นเนื้อหาสั้นๆ ที่บ่งบอกความเป็นมาของตัวละครนั้นๆ ซึ่งก็ไม่ได้เจาะลึกละเอียดอะไรขนาดนั้นครับ อย่างน้อยก็พอให้ได้รู้นะครับว่าเทพตัวนั้นเป็นใครบ้าง ซึ่งเนื้อหาพวกนี้ใครอยากจะอ่านเพิ่มเติมก็อยู่ในนิยายเลยครับ สามารถหาอ่านต่อจากอนิเมะในนิยายเล่มที่หกได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดคุณอยากจะอ่านให้รู้เรื่องกว่าดูอนิเมะเนี่ย แนะนำอ่านในเล่มสี่ใหม่ดีกว่านะครับ เอาละครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงจะมีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบายครับผม
So just don't get overwhelmed and you'll make it out, then you'll be just fine. I promise you don't have to worry about a thing. Don't let it break you down, you got me by your side. And when you feel the difference, it'll be night and day, night and day.